สวัสดีค่ะ ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ วันนี้บีก้าแปลงผักค่ะ ต้นนี้เป็นต้นมะเขือยาวมันของพี่ต้อมนะคะ ที่พี่ต้อมช่องพี่ต้อมรักการปลูกส่งเมล็ดไม้ปลูกค่ะ ตอนนี้ก็กำลังทยอยออกดอกแล้วนะคะ บีไม่ได้อยู่บ้าน 4-5 วันคุณแม่ไม่สบาย กลับมาอีกครั้งก็เขาก็เริ่มเป็นดอกแล้วค่ะ แปลงผักปลอดสารค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยมีอะไรเยอะมากช่วงนี้ เพราะว่าต้องดูแลคุณแม่ก่อนค่ะ ต้นพริก ก็มีลูกเรื่อยๆเลยนะคะ และต้นนี้เป็นต้นมะเขือค่ะ ที่มี3ชนิดในต้นเดียวกันค่ะ โดยการที่เอายอดของมะเขือพวง ยอดของมะเขือไข่ต่อมาเสียบบนต้นมะเขือเปราะนะคะ ต้นเดียวมี3ชนิดค่ะ ซึ่งบีมีวิธีการทำเสียบยอดโดยคลิปก่อนหน้านี้เลยนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่สามารถเข้าไปดูได้ค่ะ ต้นนี้เป็นต้นผักชีค่ะ บีเอาไว้เก็บเมล็ดพันธุ์ กำลังทยอยออกดอกนะคะ แล้วก็จะโรยผักบุ้งไว้เล็กน้อยค่ะ ต้นขึ้นช่าย แล้วก็ในกระถางนี้ก็โรยเมล็ดผักบุ้งเอาไว้เล็กน้อยค่ะ แต่ว่าขึ้นก็ไม่เยอะ ต้นหอมขึ้นช่ายกระถางนี้ เก็บกินได้เรื่อยๆเลยค่ะ สวยงามมาก แปลงผักก็ยังโล่งๆอยู่นะคะ ยังไม่ค่อยมีอะไรเยอะ เดี๋ยวก็ทยอยปลูกเรื่อยๆค่ะ ต้นนี้เป็นต้นบีทรูทที่น้องแตนค่ะ ช่องน้องแตนส่งมาให้ปลูกนะคะ เมล็ด เคลค่ะ บีก็เก็บใบล่างไปกินเรื่อยๆเลยนะคะ ต้นนี้เริ่มจะเป็นหนอนแล้วค่ะ หนอนเริ่มลงแล้ว การปลูกแบบปลอดสารนี้ศัตรูพืชก็จะเยอะหน่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนอนหอยทากแมลงวันทองอะไรต่างๆ เพราะพวกเราปลูกแบบปลอดสารค่ะ แต่ว่ากินเข้าไปแล้วปลอดภัยดีนะคะ ต้นนี้บีไม่ทราบชื่อค่ะของคุณแม่ ไม่ทราบว่าต้นอะไรค่ะ ต้นนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ของแม่ค่ะ กระถางนี้เป็นคะน้าค่ะ ซึ่งได้เก็บไปกินแล้วค่ะ เขาก็เริ่มแตกแขนงใหม่ชุดใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะ คะน้ายิ่งเก็บยิ่งแตกค่ะ กระถางนี้เป็นผักชีค่ะ กำลังโตเลย กำลังทยอยเก็บกินได้ ตรงนี้บีก็ได้เอากล้าของคะน้ากล้าของขึ้นช่ายย้ายลงดินนะคะ กล้าขึ้นช่ายค่ะ แล้วก็กล้าคะน้า ใต้โคนต้นมะยมค่ะ มาดูต้นมะอึกค่ะ มะอึกต้นนี้ใกล้จะเอาทำน้ำพริกได้เลยนะคะ พันลูกเล็กค่ะ แล้วก็ลำต้นจะมีหนาม คนละพันกันกับของพี่ต้อมค่ะ ใกล้จะเอาทำน้ำพริกได้เลยนะคะ ต้นสวยสมบูรณ์มาก แปลงผักโล่งมากช่วงนี้ บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบีค่ะ ขอบคุณค่ะ